สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักของกุลปาลี วันนี้กุลปาลีก็พา เอฟ ซี มากราบไหว้หรือว่าขอพรอยู่ที่ วัด อุทยานหลวงปู่ศิลานะคะ อุทยานหลวงปู่ศิลาก็ ตอนนี้ก็ ท่าสีแหละจ้ะท่าสีหรือว่าปรับปรุงเพื่อจะ ให้ทุกทุกคนไปขอพร ได้ชมบุญบารมีของหลวงปู่ศิลานะคะ บุญบารมีของหลวงปู่ศิลาดังก้องกังวานทั่วโลกเด้อจ้ะ นี่คือเสร็จสิ้นค่ะ เรียบร้อย สีเหลืองอารามอยู่ตรงนี้อยู่ ริมถนนละจ้ะ อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ หลวงปู่ศิลา ตั้งตะงาสวยสดงดงามอยู่ที่นี่ คุณละจ้ะตั้งอยู่เหนือ ใกล้สีใบขี่ฝ่ายเห็นละป้าดหลวงปู่ศิลา เป็นชื่อเสียงดังไปฮอดทั่วโลกเด้อจ้ะหลวงปู่ศิลาชื่อเสียงดังมากๆการเฮาผ่านไปก็มีโอกาสกุลปาลีวันนี้มีโอกาสก็เลยไปขอพรอยู่ที่ อุทยานหลวงปู่ศิลาอยู่นี่ละจ้าจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อจ้ะ โอเคจ้าวันนี้กุลปาลีก็จะขึ้นไปข้างบนเพื่อจะไปขอพร หลวงปู่ศิลาจ้ะแนวมูนี้เฮามองบ่เห็นนอ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่จ้ะขอพรเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อจะให้ เป็นสิริมงคลแก่ตัวเราและครอบครัวบุตรหลานของเฮานั่นล่ะจ้า ไปกันเลยจ้า ขึ้นไปข้างบนเนาะ
ด้านบนเลยนะคะ โอ้ยงามค่ะงามเลย เป็นตัวเอาได้ที่ตัวนะ
ตรงนี้ก็จะเป็นไก่ ไก่ที่เพิ่นเอามาถวายแล้วจ้ะ โอ้โห สวยงามจริงๆจ้ะ เป็นจังไหนจ้าสวย
ไก่ทองจ้ะตัวนี้ อยู่ที่วัดหลวงปู่ศิลาเด้อจ้ะ มีความสุดสวยงดงามมากๆจ้ะ ทุกคนก็ให้ความสนใจมากมากจ้ะมันอยู่มาหน่อยมาหลาย บุญบารมีของหลวงปู่ศิลานะคะ ขึ้นไปด้านบนนะคะตอนนี้จ้ะ โอ้โหวิวทิวทัศน์จ้ะ ทำเสร็จแล้วตอนนี้สดสวยงดงามมากๆว้าว อันนี้ขึ้นมาด้านบนเด้อจ้ะ มุมสูงจ้ะมุมสูง อยู่ที่วัดหลวงปู่ศิลาจ้ะ วิวทิวทัศน์ เดี๋ยวเราไปไหว้พระด้วยกันนะคะ เด้อบุคขานางคุณปาลีภูมิประมาณ ไปมาเพิ่งใบบุญขอพรปู่ศิลา ทำยูทูบกับพานแล้วเด้อจ้ะ ที่มาขอปู่ไว้ ผู้ขาพานแล้วสาธุ แต่มือนี้แวะมา เดี๋ยวสิเอาซื้อพวงมาลัยมาให้จ้า สาธุเอาพวง เพราะว่าสิลงคลิปหยังก็ขอให้ ปังๆมีแต่คนอยากส้มอยากเบิ่งเด้อสาธุ
อะอุนะโม มุคอนัง นะโมวิพุติยัง ราหู สุริยา
เดี๋ยวกล้องมาถ่าย อยู่ตัวเล็ก <laughs> อ่ะ
ยังรักคุณทำเบอร์
อ่ะ
อุยา
ก็ตรงๆ นี่จ้ะ เดี๋ยวเราจะอ้อมไปโอ้ยอย่าเยินไว้ปะนี่ เดี๋ยวเราจะอ้อมไปด้านหลัง ไปบอกเพิ่นก่อนจ้ะ บอกเก้าเราแกล้งเพิ่น เดี๋ยวเราไปไหว้ด้านหลัง เพิ่นเฮ็ดสีใหม่จ้ะ อ่ะ กราบเพิ่นก่อน เด้อปู่ศิลาวันนี้ ยูทูบผ่าน สี่พันชั่วโมงเรียบร้อยแล้ว ขอให้ ได้เงินได้ทองมีแต่ผู้อยากชมเด้อ สาธุเมื่อหลังเพื่อจังสิซื้อพวงมาลัยมา นี่ก็บ่ทันได้ซื้อมาให้แล้วจ้ะพวงมาลัย คนเด้อ นี่ขอ ตัวสิลงคลิปได้ก็ขอให้ มีแต่ผู้อยากเบิ่งอยากติดตามอยากชมเด้อบุญบารมีของปู่ศิลา สาธุ เด้อ ขอผู้ขาอยู่โรงพยาบาลก็ย่างตลาด อย่าให้เพิ่นทรมานให้เพิ่นเจ็บเพิ่น เจ็บเพิ่นปวดทรมานขอให้เพิ่น หายบ่ว่าสิหยังก็อย่าให้เพิ่นทุกข์ สาธุคุณพ่อทวีภูมิประมาณ
เวียตรงนี้
ไหน วิวทุ่งไร่ทุ่งนาด้านหลัง บรรยากาศชนบท สวยงามจริงๆมาเก็บวิวนี่แหละจ้ะอยู่ที่
วัดหลวงปู่ศิลา
วัดหลวงปู่ศิลาจ้ะ ชมบรรยากาศวิว เป็นจังไดจ้ะ วิวทิวทัศน์สวยงามจริงๆมองหันตอนนั้นเป็นทุ่งนาเด้จ้ะสงสัยเพิ่นสิถมปรับปรุงบูรณะละจ้ะ ไก่ โอ้โห ผู้คนก็มาเรื่อยๆนะคะ นี่เป็นจุดมุมที่สวยงามมากๆจ้ะ เป็นบารมีของหลวงปู่ศิลาสิบันซาบาบ้านลือจ้ะ การที่ว่าเออ ถ้าใครเชื่อ ก็เป็น มีอิทธิฤทธิ์เบิดละจ้ะ สมมติว่า เชื่อค่ะเชื่อเชื่อ ถ้าเฮ็ดหยังก็ตามของสิศักดิ์สิทธิ์สิดีปานใดคันเจ้าบ่เชื่อ ก็ไม่มีความหมายจ้ะอันนี้ฉันคุณพระปาลี เชื่อในบารมีของปู่ศิลานะคะ อันนี้เพิ่นก็เอามาถวายละจ้ะ ไก่ เห็นไหม เต็มไปหมดเลยจ้ะ หลวงปู่ศิลา สาธุเด้อนี่จ้ะบุญบารมี บุญเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนี่ล่ะจ้ะผู้คนกำลังไหลมา ความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะส่วนฉันก็เชื่อเพิ่นล่ะค่ะบุญบารมีนะคะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักของกุลปาลีนะคะ กุลปาลีไปที่ไหนก็จะเก็บภาพสวยๆมาฝาก เอฟ ซี ที่น่ารัก อยู่แบบนี้นะคะ อย่าลืมติดตามรับชมคลิป ของกุลปาลีนะจ๊ะ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์เพื่อจะให้เป็นกำลังใจจ้า